รถที่ติดสเกิร์ตมีข้อดียังไงข้อเสียยังไง เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะสำหรับลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ที่น่ารักของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เพิ่งใช้งานไม่ถึงเดือนนะคะทุกคนตอนนี้สเกิร์ตหน้าแตกนะคะ ก็เมื่อเจอปัญหาแบบนี้ค่ะ เมื่อ เอฟ ซี เราลูกค้าของเรานะคะ ทักเข้ามาเล่าให้ฟัง เราก็เลยอยากจะทำเป็นคลิปออกมาเพื่อให้ข้อคิดสำหรับบางคนนะคะ ลูกค้าบางคน นะคะ ในเรื่องของสเกิร์ตนะคะ มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะ แต่มันก็มีผลต่อความสวยงามของตัวรถนะคะทุกคน เมื่อเราติดสเกิร์ตรอบคันนะคะ สเกิร์ตคือชิ้นส่วนตกแต่งที่เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะคะทุกคน ทีนี้มันทำให้ดูเหมือนว่ารถนะมันโหลดต่ำลงไปนะคะ จริงๆไม่ได้โหลดต่ำมันก็เท่าเดิมมาแหละ แต่ว่า ทำให้ส่วนของตัวรถเนี่ยค่ะ ที่สเกิร์ตเพิ่มขึ้นมาเนี่ยทำให้มันเหนือจากพื้นนะนิดเดียวแบบนี้ค่ะ มีพื้นที่ห่างจากพื้นไม่เยอะ เมื่อระยะห่าง จากส่วนของรถเนี่ยค่ะ กับพื้นมันไม่มากอะค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการขับ ก็เลยจำเป็นจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ สรุปง่ายๆนะคะทุกคนสำหรับข้อดีของสเกิร์ตนะคะ โดยทั่วไปแล้วในมุมมองของเราก็คือสเกิร์ตรอบคันมันเพิ่มความสวยงามค่ะ มันทำให้ตัวรถนั้นมันทำให้รถนั้นน่ะสวยงามนะคะ แต่ในเรื่องข้อเสียมันก็จะมีเหมือนกันนะคะ ก็คือมันจะทำให้ในเรื่องของการขับขี่ค่ะ ในพื้นที่ลาดเอียงลาดชันแบบนี้ค่ะ คนขับอะค่ะ ก็จะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น มีความคิดเห็นยังไงก็แชร์ประสบการณ์เข้ามาได้นะคะทุกคน ก็เพื่อเป็นทางเลือกค่ะสำหรับบางท่านที่ยังไม่ตัดสินใจที่จะซื้อรถนะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบ มีสเกิร์ตรอบคัน หรือว่าจะเป็นเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ค่ะ ถ้าแบบไหนชอบแบบไหนมันก็อยู่ที่ที่เรานั่นแหละค่ะ เพราะยังไงก็คือมันไม่ใช่ตัวโครงสร้างหลักค่ะ เป็นตัวตกแต่งตัวสวยงามเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็หากสนใจรถปลดป้ายนะคะ ในสไตล์ครูมนนะคะ รถปลดป้ายโอเวอร์ฮอลค่ะ สนใจแบบไหนสีไหนก็สามารถทักแจ้งเข้ามาได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี และก็เบอร์โทรศัพท์จะให้ไว้นะคะ ใต้โพสต์นี้หรือว่าในคลิปนี้นะคะทุกคน ก็อีกทางเลือกหนึ่งค่ะสำหรับคนที่ต้องการรถเงินสด รถปลดป้าย รถ ปลอดงวดค่ะ สู่อิสรภาพทางการเงินไปด้วยกันนะคะ ชอบแบบไหนสนใจแบบไหนทักมาได้นะคะ จะติดสเกิร์ตหรือไม่ติดสเกิร์ตแบบนี้ก็จัดให้ได้หมดอะค่ะ แล้วพบกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ